สัปดาห์นี้ทั่วโลกต่างอยู่ในบรรยากาศของวัน Halloween ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี แต่ละพื้นที่มีกิจกรรมและการสังสรรค์ที่แตกต่างกันออกไป สำหรับประเทศญี่ปุ่นดินแดนแห่งวัฒนธรรมและการแสดงออกก็มีบรรยากาศคึกคักไม่แพ้ที่อื่นๆในโลก ซึ่งก่อนหน้าวัน Halloween สี่ถึงห้า วัน ชาวญี่ปุ่นเริ่มออกมาแต่งตัวในบรรยากาศวัน Halloween กันแล้ว และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาในย่าน Roppongi ในโตเกียว จัดงานพาเหรด Halloween กันล่วงหน้าซึ่งงานพาเหรดครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากผู้พักอาศัยในพื้นที่รวมถึงชาวต่างชาติจำนวนมาก สำหรับ Roppongi เป็นย่านธุรกิจขนาดใหญ่ในโตเกียว มีแหล่งการค้าและอาคารสำนักงานของบริษัทต่างๆอยู่ในพื้นที่หลายแห่ง โดยอาคารที่เป็นที่รู้จักกันดีอย่างโมริทาวเวอร์ก็อยู่ในพื้นที่นี้ด้วย ย่าน Roppongi ยังถูกใช้เป็นพื้นที่จัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแห่งโตเกียวปี สองพันสิบสี่ ถ้ามองในแง่พื้นที่ธุรกิจคนส่วนใหญ่อาจนึกภาพวัยทำงาน สวมเครื่องแต่งกายสุภาพตามแบบสากล แต่สำหรับช่วงเวลา Halloween แล้วย่านธุรกิจใหญ่เปลี่ยนแปลงบรรยากาศกลายเป็นเมืองแห่งสีสัน ด้วยการแต่งกายแฟนซีและพาเหรดไปรอบเมือง พร้อมหยุดทำกิจกรรมในบางจุดด้วยงานวัน Halloween ย่าน Roppongi ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการในพื้นที่และเทศบาลท้องถิ่น ผู้ที่แต่งกายแฟนซีมาในวันจัดงานสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ทันที โดยเด็กๆผู้ร่วมงานจะได้รับลูกอมไปด้วย งาน Roppongi Halloween น่าจะเป็นหนึ่งในสีสันของบรรยากาศวัน Halloween ที่คนสมัยใหม่ใช้เป็นวาระสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน ธนพงษ์พุทธิวณิช ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน